นะครับท่านผู้ชมครับ ช่างสนเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ถูกฝังโบกปูนเอาไว้ในโพรงใต้ถุนบ้าน แล้ว สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
จับได้ที่เชียงรายเมื่อวานนี้
อืม
ส่งตัวมาที่สนบางเสาธง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แหมมาแบบเร่งด่วนเลยนะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ ส่งสัญญาณกลับมาว่าภาพเสียงชัดดีนะคะ ไม่ได้ต่อไมค์นะคะ ใช้เสียงธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ อ่ะ มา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 เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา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 ทำไม มาทำไม มาทำไม มาค่ะ ต้องมา ไม่มาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ขอหัวใจรัวๆส่งสัญญาณกลับมาหน่อย สวัสดีค่ะ พอดีว่าอย่างนี้นะคะ ทุกคนเข้าเรื่องเลยแล้วกัน คือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราไม่ได้กลับนครศรีธรรมราชนะคะ มังคุดนะคะ ที่บ้านที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ไล่ทยอยสุกกันแล้วนะคะ สวน ที่ นครศรีธรรมราชลานสกานะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าลุงแอดเนี่ยเป็นคนนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกานะคะ ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่มังคุดสุกนะคะ เริ่มทยอยสอยกันลงมาแล้วก็ส่งขายกันแล้วนะคะ ในพื้นที่นะคะ ทีนี้เรามีมังคุดนะคะ ที่รับออเดอร์ได้แค่วันละประมาณ ยี่สิบ ออเดอร์ นะคะ แบบชนิด ห้า กิโลกับ สิบ กิโล ก็เลยจะมาเปิดออเดอร์นะคะ ถ้าแอดมินเข้ามาแล้วช่วยบอกเจ๊ด้วย เจ๊เปิดออเดอร์นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ ก็เลยจะส่งนะคะ มังคุดนะคะ จากลานสกานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จองด้วยระบบอัตโนมัติได้เลย เปิดแค่ประมาณ ยี่สิบ ออเดอร์เท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งวันนะคะ ถ้าเกินไปก็จะจัดรอบส่งให้อีกทีนึงนะคะ เป็นแบบมังคุดลานสกาต้องบอกไว้ก่อน หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งในช่วงเวลานะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน ไม่เกินอะนะคะ หนึ่งเดือนก็จะหมดแล้วนะคะ ใครเป็นคนลานสกานะคะ บานอ้วนก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะ แต่ว่า คือมังคุดเนี่ย เป็นผลไม้โบราณนะคะ บางต้นนะเกือบร้อยปีเลยนะ เนี่ยออเดอร์นี้นะคะ จะมีแบบชนิด ห้ากิโลกับ สิบกิโล มันจะมีรสชาติที่ อร่อย ฉ่ำเคี้ยวได้ยันเม็ดเลยนะคะ อร่อยแบบ ฉ่ำแบบไปยันเม็ดเลยนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เราจะสอยลูกห่ามนะคะ แล้วส่งในวันที่ จะส่งขนส่งเลย ใช่แล้วเป็นราชินีผลไม้ถูกต้อง เป็นของนครศรีธรรมราชลานสกา ดังนะคะ ถ้าเกิดว่าเงาะเนี่ยก็ต้องเป็นที่ไหนคะลุง
นาสารมังคุดใต้
ใช่ ใช่เงาะนาสารถ้าเป็นมังคุดก็รบกวนค่ะนะคะที่ลานสกาเลยทีนี้ตอนนี้เนี่ยของเนี่ยออกมาพรั่งพรูแล้วแต่ว่าได้มาไม่เยอะเพราะว่าเราแบบ นะคะได้มาไม่เยอะวันละประมาณสิบกว่าออเดอร์เออยี่สิบออเดอร์เท่านั้นนะคะถ้าแอดมินมาแล้วนะคะช่วยบอกเจด้วยนะแอดมิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวตามแอดมินแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าบัตรอ้วนเปิดไม่กี่ออเดอร์นะคะ เป็นแบบชนิดห้ากิโลและสิบกิโลนะคะใครที่แบบว่าอยู่ไกลจากพ่อจากแม่และอยากจะส่งไปให้พ่อกับแม่ทานแบบสดๆที่แบบว่าสอยลงมาแล้วแพ็คส่งนะคะแบบนั้นน่ะนะคะแล้วเป็นแบบสอยไม่ได้ล่วงพื้นอ่ะมังคุดของลานสกาจะมีข้อดีคือสอย สอยนะคะสอยลงมานะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตามแอดมินก่อนแอดมินยังไม่เข้ามา แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่าแบบนี้นะคะพอส่งจากที่ใต้เนี่ยเราจึงไม่สามารถสะดวกรับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะขอคนสะดวกโอนแล้วเดี๋ยวให้โปรนะคะให้โปรโมชั่นนะคะ ลุงแอดจ๋า ให้โปรนะคะคุณลูกค้า แบบส่งฟรีนะคะ ให้โปรแบบส่งฟรีนะคะโอเคไหมโอเคนะ โอเคปะพร้อมนะพร้อมนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรอแอดมินแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะเออขายของทิปไม่มีของอยู่ในมือของน่าจะถึงอีกวันสองวันแล้วมันคือแข่งกับเวลานิดนึงนะคะของอร่อยนะคะทุกคนเงาะ นาสารถูกต้องนะคะแต่ถ้ามังคุดนะคะที่ลานสกานะคะ อ่ะ โอเค นี่เลย นะคะ อ่ะโอเคคุณลูกค้า มีอยู่สองแบบนะคะมังคุดนะมีอยู่สองแบบคือแบบห้ากิโลกับแบบสิบกิโล แบบห้ากิโลกับแบบสิบกิโลรับออเดอร์ได้แค่ประมาณอย่างละสิบออเดอร์ก็คือแบบห้ากิโลก็คือสิบคนแล้วเลิกค่ะเงี้ยต่อวันนะคะเพราะว่าเก็บวันต่อวันแล้วก็ส่งไม่ได้เราไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่เราเป็นเจ้าที่แบบว่าในชุมชนแล้วก็แบบเก็บแล้วก็เอามาสดๆอย่างเงี้ยคือฉ่ำ นะคะแล้วมันก็จะดีตรงที่ว่ามันไม่แบบ นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงคุยกับแอดมินก่อน แป๊บนึงนะ อ่ะโอเค นางก็จะสดนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่ารู้จักนะคะเอ่อมังคุด ลานสกานะคะ โอเค อันนี้คือบานอ้วนก็ช่วยคนในชุมชนลานสกา อ่ะ เราจะมีแบบห้ากิโลนะคะทุกคน แล้วก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ กรณีโอนเงินนะคะ ถ้าพี่ๆไม่ได้สะดวกโอนเงินนะคะ บานอ้วนต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าผลไม้มันเสี่ยงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะห้าโลกับสิบโลอย่างละสิบ ออเดอร์เท่านั้นห้ากิโลนะคะ พิมพ์คอควายสามห้าศูนย์คือสามร้อยห้าสิบบาทและส่งฟรี คอควายสามห้าศูนย์ สามร้อยห้าสิบบาทได้ห้ากิโลและส่งฟรีทั่วประเทศ นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพิมพ์คอควายสามห้าศูนย์ถ้าเอาแบบสิบกิโลฟังก่อนสิบกิโลนะคะถ้าพี่ๆเอาแบบสิบกิโลก็เหลือแค่หกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเอาแบบสิบกิโลก็คือคอควายหกห้าศูนย์คอควายหกห้าศูนย์คุณพี่ส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะคะกินแบบสดๆดีกว่าเอาแบบตามตลาดที่มันแบบมีเขาต้องฉีดยาฉีดอะไรนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเป็น คือมังคุดในที่ลานสกาส่วนใหญ่เขาก็จะแบบนะคะ เขาก็จะแบบค่อนข้างแบบ มีความสดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะมีคอควายสามห้าศูนย์และคอควายหกห้าศูนย์นะคะก็คือราคาตามรหัสเลยนะคะได้สิบกิโลในราคาหกร้อยห้าสิบโคตรคุ้มและส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ คุณจะได้มังคุดที่ไม่มีปัญหาเปลือกเน่าเปลือกแข็งและเป็นมังคุดที่สอย แล้วส่งในวันนั้นๆเลยของทุกวันเอาคอควายนะคะติดกับเลขเท่านั้นระบบถึงจะดูดเพราะเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะตอนนี้ใช้โปรแกรมเปิดจากมือถือเอานะคะเพราะฉะนั้นน่ะคอควายหกห้าศูนย์คือคุ้มนะคะลองคำนวณดูนะสมมุติมังคุดทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะราคาประมาณไหนไม่รู้แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินอีกเล็กน้อยคุณได้มังคุด ที่มีคุณภาพส่งตรงจากลานสกานครศรีธรรมราชนะคะและส่งฟรีนะคะคุณลูกค้าโอ้ยบานอ้วนละตื่นเต้นของก็ยังไม่ถึงเลยนะคะเนี่ยของถึงบัตรคือของยังไม่ถึงบานอ้วนเลยนะคะแต่ก็แต่เราก็รู้เลยว่าแบบเพราะว่าเราแบบ คือตอนนี้คือแม่นะคะสนุกสนานกับการสอยมากนะคะแต่ว่าของเราได้ไม่เยอะนะคะก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยนี่เลยค่ะ นะคะ อยากซื้อส่งให้แม่ใช่แล้วค่ะส่งให้ครอบครัวเนาะนี่เลยนะคะเขาก็จะสอยลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็มีกล่องแบบนี้นะคะขออภัยด้วยถ้าภาพไม่ชัดนะคะคือมันแบบเร่งด่วนจริงๆนะคะถ้าเกิดใครจองแล้วระบบไม่ดึงต้องขออภัยด้วยนะคะมีคอควาย หกห้าศูนย์สำหรับสิบกิโลนะคะแล้วคอควายสามห้าศูนย์สำหรับห้ากิโลนะคะคุณลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะสอยลงมานะคะทุกวันนะคะบางวันได้วันเว้นวันนะคะอย่างนี้นะคะ มันจะมีแบบห้ากิโลกับสิบกิโลครีมทารักแร้ไม่ได้ขายแล้วค่ะคุณรจนา นะคะโอเคนะคะแมสใหญ่ๆไม่มีแนะนำเลยค่ะลุงแอนซื้อให้ตลอด <laughs> ใส่แบบมาตรฐานนะคะอยากได้หรอ อยากได้หรอเดี๋ยวให้ช่างผลิตให้ <laughs> นะคะอ่ะเนี่ยมารับออเดอร์แบบนี้นะคะ คือมังคุดเนี่ยเราจะเก็บนะคะกันแบบสอยนะคะถ้าเกิดใครใครรู้นะคะที่นี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คอควายสามห้าศูนย์สำหรับห้ากิโลนะคะคอควายสามห้าศูนย์สำหรับห้ากิโล คอควายหกห้าศูนย์สำหรับสิบกิโลนะคะและลืมบอกส่งฟรีค่ะ อ่าแม่ดารู้ไปอีกวรรณพรเธอเอาแบบสิบกิโลทุกคนมันเลิศมันฉ่ำนะคะคือวันหนึ่งเก็บได้จำนวนจำกัดนะคะขายแบบห้ากิโลค่ะห้ากิโลสามร้อยห้าสิบและส่งฟรีและสิบกิโลหกร้อยห้าสิบและส่งฟรีคอควายสามห้าศูนย์ปึ้งคอควาย หกห้าศูนย์ปึ้งนะคะ ขอคนพร้อมโอนโอนก่อนส่งก่อนขอคนพร้อมโอนนะคะ ขอคนพร้อมโอนนะคะขอคนพร้อมโอนเพราะว่ามันเป็นผลไม้เราไม่อาจที่จะรอเก็บเงินปลายทางเพราะว่ากลัวมีปัญหาตีกลับแล้วเดี๋ยวเสียหายนะคะขอคนพร้อมโอนนะพี่นะส่งให้แม่นะคะให้นึกถึงมังคุดที่แบบว่ามันจะแตกต่างจากตามตลาดทั่วไปตรงที่ว่าน้องจะถูกสอยลงมาน้องก็จะไม่มีปัญหา นะคะน้องก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ที่มันจะเป็นแข็งๆแล้วมียางเหลืองๆออกมานะคะถ้ามีจะมีเล็กน้อยแล้วไม่ช้ำถึงข้างในนะคะขนส่งจะถูกส่งแบบประเภทส่งผลไม้สดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูแลแบบส่งผลไม้ไม่ใช่ส่งพัสดุทั่วไปที่แบบมีโอกาสในการโยนนะคะตรงนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นมังคุดนะคะ ที่มีคุณภาพและราคาไม่แพงนะคะแบบห้ากิโลค่ะ คอควาย สามห้าศูนย์แบบสิบกิโลคอควายหกห้าศูนย์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะจองด้วยรหัสเข้ามาระบบจะดูดอัตโนมัตินะคะโปรแกรมจะคำนวณแบบไม่มีค่าส่งให้เลยนะคะได้มังคุดที่แบบฉ่ำๆแล้วส่งให้แม่ แม่หนูไม่ได้กลับนะติดโควิดหนูส่งมังคุดให้แม่สิบโลนะแม่ นะแม่นะหนูส่งไปที่อยู่แม่นะสิบโลแม่รอรับนะ เออมังคุดฉ่ำๆแม่เป็นแบบพรีเมียมนะไม่ใช่แบบที่เขาแบบว่าเขย่าล่วงพื้นนะแม่นะเป็นแบบว่าสอยทุกลูกเป็นแบบสอยทุกลูกนะแม่นะอย่างนี้ส่งให้ครอบครัวนะคะและขอบอกเลยนะกินได้ทั้งเม็ดปะโท กินได้ทั้งเม็ด คือเปิดออกมาแล้วนะเธอเปิดออกมาแล้วเนี่ยกัดเข้าไปแล้วเคี้ยวทั้งเม็ดกลืนเข้าไปเลยจ้ะเคี้ยวเม็ดปับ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 เข้าไปเลยว้า จริงๆคุณพี่ คอควายสามห้าศูนย์สำหรับแบบห้ากิโลคอควายหกห้าศูนย์สำหรับแบบสิบกิโลนะคะสั่งส่งที่ต่างๆนะคะได้เลยเลือกได้ตามใจชอบเพราะส่งฟรีทั่วประเทศ พิมพ์มาค่ะ ถ้า inbox แอดมินไม่แน่ใจว่าสะดวกรับหรือเปล่าเพราะว่าและรวมกับสินค้าอื่นไม่ได้เพราะว่าส่งตรงจากนครศรีธรรมราชลานสกาส่งจากลานสกานะคะทุกคนไม่ได้ส่งจากพยาบาลอ้วนนะคะคือเก็บนะคะที่ที่บ้านเราก็จะเก็บ เก็บ วันที่มีออเดอร์แล้วนะคะได้เงินลูกค้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะรับเฉพาะคนที่โอนมาแล้วเนี่ยเก็บสำหรับออเดอร์นี้แล้วส่งในวันนั้นเลยจะไม่มีข้ามคืนข้ามวันถ้าจะช้าช้าที่ขนส่งซึ่งไม่ช้านะคะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะมั่นใจได้ว่าได้ผลไม้ที่แบบไม่ได้ค้างเป็นอาทิตย์เพราะมังคุดเป็นอะไรที่อยู่ได้นานพูดตรงๆจริงไหมคะคุณอาจจะได้ลูกห่ามไปเลยเพราะว่ามังคุดมันจำเป็นต้องเก็บลูกห่ามเพื่อรอวันที่มันจะสุกฉ่ำนะคะข้อดีคือแบบมันจะประทับใจกับเนื้อเนื้อมันจะแบบราชินีผลไม้ฮัลโหล แล้วกินได้ทั้งเม็ดกรอบๆนะคะโอเคนะคะบาทอ้วนจะปิดไลฟ์แล้วนะคะถ้าใครสนใจก็ทักแอดมินแล้วก็โอนตังนะคะขอให้คนพร้อมโอนเพราะว่าเราไม่สามารถรับแบบเก็บเงินปลายทางได้ในโหมดนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นผลไม้สดนะคะส่งตรงจากลานสกาแล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ารอบส่งหรือ อาจจะแบบมีปิดรับออเดอร์เพราะว่ายอดเต็มหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีช่องทางอื่นๆด้วยนะคะครอบครัวออเดอร์ก็เป็นร้อยโลแล้วค่ะครอบครัวเนี่ยครอบครัวดิฉันเนี่ยครอบครัวฝั่งแม่ฝั่งบ้านตัวเองเนี่ยออเดอร์ก็เป็นร้อยโลคนละสิบโลสิบโลแล้วนะคะตอนนี้บันอ้วนดีขึ้นแล้วเรื่องไข้นะคะมันจะมีแบบห้ากิโลกับสิบกิโลนะคะแบบห้ากิโลแบบสิบกิโล ห้ากิโลกับสิบกิโลนะคะไม่มีใครปักหมุดให้เลยแอดมินไม่เข้ามานะคะ ไม่เป็นไรนะคะคือพิมพ์ คอควายสามห้าศูนย์ นะคะกับคอควายหกห้าศูนย์นะคะโอเคตามนั้นนะตามนั้นนะคะ โอเคตามนั้นนะจ๊ะตามนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวบ้านอ้วนนะคะ เดี๋ยวบ้านอ้วนนะคะปิดไลฟ์สดนะคะพอดีมีกินข้าวด้วยเดี๋ยวไลฟ์สดกินข้าวกันวันนี้แอบกินข้าวไปแล้วนะคะกินข้าวเหนียวกับ ลิ้นหมู ย่างไป นะคะแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน หิวมากเลยนะคะ ก็มารับออเดอร์ค่ะคิดว่าของแบบเฮ้ยแบบฉันกินคนเดียวไม่ได้ฉันต้องแบ่งปันนะคะก็ pre-order ไปนะคะให้คุณลูกค้าแล้วก็จัดส่งนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะตอนนี้โอเคแล้วค่ะ get well เรียบร้อยแล้วนะคะ อือฮึ get well แล้วค่ะดีดีแล้วตอนตอนนี้ร้อนเหงื่อแตกเปียกไปหมดเลยค่ะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันไม่รู้หรือเพราะปิดแอร์หรืออะไรเปียกไปหมดเลยค่ะ สามีมาปิดแอร์เมื่อไหร่คะเนี่ย อืมขอเปิดแอร์หน่อยนะทำไมเหงื่อแตกล่ะครับสามีปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์แล้วค่ะ ขอโทษค่ะ ตัวเปียกไปหมดเลย อ่ะ โอเค นะคะ นั่นแหละมังคุดฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวบานอ้วนอาจจะไปโพสต์แล้วก็เดี๋ยวจัดรอบส่ง และชี้แจงวันส่งวันอะไรให้เรียบร้อย โอเคนะคะ มังคุดนะคะ มังคุดลานสกานะคะ มังคุดนะคะ สดๆนะคะ จากลานสกานะคะ มีแพ็คห้าโลกับแพ็คสิบโลนะคะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไข้แตกก็ดีแล้วไม่ ช่วงช่วงแบบประมาณถึงบ่ายๆก็ยังรู้สึกไม่เมื่อยอยู่ แต่บ่ายแก่ไปแล้วเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกสดชื่นและไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคะ จะมีปวดตรงนี้นิดนึงอันเนี้ยพอแอร์เย็นก็โอเคแล้วเธอห้องอยู่ดีๆก็มาปิดแอร์มันก็อ้าวสิ ข้างนอกฝนตกไง ข้างนอกฝนตกมันอ้าวๆนะคะ หิวข้าวอ่ะ นะคะ พี่ต่อยทำ น่าจะเป็นเย็นตาโฟอะไรยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เอามาหย่อนให้หน้าบ้าน แล้วเดี๋ยวมาดูกันก็มีน้ำพงน้ำพริกอะไรนิดหน่อยๆจะยอยกินไปเรื่อยๆ ที่เชียงใหม่ขายกิโลละสามสิบห้า สามกิโลร้อยพี่หมูซื้อที่เชียงใหม่ได้เลยค่ะ เอาที่พี่สะดวกเลย คุณพี่หมูขา คุณพี่หมูตัดสินใจซื้อจากราคาใช่ไหมคะ คุณพี่หมูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นมังคุดจากลานสกานครศรีธรรมราช เป็นชนิดที่แบบสอย คุณพี่ขาฟังน้องชัดๆนะคะ เป็นชนิดที่แบบสอย นะคะ ไม่ได้เหมือนแบบมังคุดทั่วๆไปนะคะ อือหือ และเป็นมังคุดเนื้อดีนะคะ โอเคเนาะพี่หมูเนาะโอเคนะคะสามสิบห้าบาทคุณพี่ซื้อที่เชียงใหม่ได้เลยค่ะนะคะ ได้เลย แต่ถ้าจะซื้อกับบานอ้วนคุณพี่จะได้มังคุดที่ไม่ได้เหมือนท้องตลาดทั่วไปนะคะ ไม่งั้นไม่รู้เอามาขายทำอะไรนะคะ ไปทางหัวถนนไปตลาดสดก็มีค่ะนะคะ ถ้าอย่างนั้นอะจริงไหม จริงไหมคะ <laughs> ถ้าคุณพี่อยากได้นะคะ นะคะ มังคุดที่นะคะ มีความเฉพาะบางต้นเกือบร้อยปีอ่ะให้เกียรติท่านหน่อยนะคะ มังคุดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเป็นมังคุดที่เกิดจากโอโซนที่บริสุทธิ์จริงๆเลยนะคะ ใครเป็นคนลานสการายงานตัวเดี๋ยวนี้ ใครเป็นคนนครศรีธรรมราชยกมือขึ้นนะคะ บอกพี่หมูเขาหน่อยว่า มังคุดลานสกามันเป็นยังไงนะคะ มังคุดลานสกามันแตกต่างจากท้องตลาดยังไงนะคะ เอาล่ะค่ะนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวบานอ้วนขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะพี่นะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ อ๋อเพิ่งมาขายเท่าไหร่ ถ้ามีแบบห้ากิโล กับสิบกิโลค่ะ ถ้าห้ากิโลคอควายสามห้าศูนย์ สามร้อยบาท สามร้อยห้าสิบบาท และส่งฟรีด้วยค่ะ คุณลูกค้า นะคะ และ คอควายหกห้าศูนย์นะคะ แบบสิบกิโลค่ะนะคะ อ่าลานสกาคีรีวงศ์จ้า นี่มาแล้วรายงานตัวแล้ว นะจ๊ะอ่ะลุงแอดส่งเสียงทักทายคนลานสกาหน่อย
สวัสดีจ้าคนสวยๆลุงแอ๊เป็นคนกรุงเทพ
<laughs> ลุงแอดบอกลุงแอดไม่ใช่คนลานสกาลุงแอดเป็นคนกรุงเทพนี่ขอหัวใจรัวๆให้คนลานสกาหน่อยจ้า นะคะมันถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะอืม ก็ มังคุดก็มีทั่วๆไปป้าอะไรเงี้ยเออแต่อันนี้มังคุดลานสกาไงมังคุดลานสกาไงคุณพี่ถ้าคุณพี่ยังไม่รู้จักน้องพาคุณพี่รู้จักน้องก็ตื่นตาตื่นใจมากถ้าเกิดใครติดตามเพจพยาบาลอ้วนนะคะเวลาบาลอ้วนไปนครศรีธรรมราชเราจะพาไปดูมังคุด
โตมากับต้นลังคุดนี่แหละ
ใช่เขาจะแบบเฮ้ยอยู่ดีๆมีหมอกมาลงสวยๆอยู่ในหุบนะคะแล้วแบบว่าอากาศดีสูดหายใจเข้าลึกๆอะไรเงี้ยเอออย่างนี้นะคะจริงอันนี้ไงคนนครนะคะมังคุดอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยแรงนะพี่นะ <laughs> อร่อยแรง มันก็จะมีคอควายสามห้าศูนย์แบบห้ากิโลนะคะคอควายหกห้าศูนย์แบบสิบกิโลนะคะเออนี่ไงคุณพี่เขาบอกว่ามังคุดลานสกาขึ้นชื่อนะเราคนโค่น นี่เห็นไหมนั่นแหละน้องก็เลยขออนุญาตเปิดโลกเผื่อพี่ๆที่ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยพี่ๆที่แบบว่าเอ้ยแถวบ้านสี่โลร้อยมีป่ะตำรถกับข้าวกรุงเทพมีจ้ามีมีเลยพี่ <laughs> แต่ถ้าพี่อยากได้ของที่แบบว่าเออมีคุณภาพหรือส่งให้คุณพ่อคุณแม่กินแล้วเป็นออร์แกนิก you know ออร์แกนิกอะนะคะแบบออร์แกนิกอะแล้วสอยสอยแบบสอยอะพี่ทั่วไปมันไม่ได้สอยนะพี่ไปศึกษาดูนะคือคนลานสกาเขาจะถือมากเลยมังคุดต้องสอยเขาจะมีอุปกรณ์สอยเนาะเออเออมี อ่ะมีรูปอยู่เขาจะสอยจ้า สั่งให้แม่บ้างอ่ะได้สิยายดมยายดมไม่ต้องห่วงนะจ๊ะยายดมได้แน่นอนอยู่แล้วจ้ะนะคะ อ่ายายดมได้อยู่แล้วนะคะมีคอควายสามห้าศูนย์คอควายหกห้าศูนย์
เดี๋ยวดมได้ของ
นะคะ แบบห้าโลกับสิบโลซื้อสิบโลคุ้มพี่
ยายดาราพรเลย
ระวังนะและบอกไว้ก่อนนะคะเคี้ยวอร่อยได้ทั้งเม็ดเลย
จะไปเคี้ยวทำไมเม็ด
และ อ่ะเม็ดมันๆกรอบๆนะคะ บานอ้วนอ่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าตะกร้อที่เขาใช้สอยอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เธอเขาจะสอยลงมาอย่างนี้เธอกว่าจะได้แต่ละลูกเขาไม่ใช่ขย่มเอาเด้อแล้วเขาจะเอาลูกที่เป็นแบบนี้เขาไม่เอาลูกสุกจัดนะคะเอาลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้รับการทนุถนอมนะคะและใส่กล่องผลไม้คัดพิเศษนะคะเพื่อที่ว่าการดูแลของขนส่งจะแตกต่างจากกล่องพัสดุทั่วๆไปนะคะคุณลูกค้าเนอะเออคอควายสามห้าศูนย์คือห้ากิโลและคอควายหกห้าศูนย์นะคะ เป็นแบบสิบกิโลนะคะโอเคนะคะตามนั้นนะคะคุณพี่แหมของดีเธอไม่ใช่ว่าปีปีหนึ่งเธอนึกอยากจะกินตอนไหนก็ได้โนค่ะนะคะลุงแอดเคยเจอปีนั้นเท่าไหร่วะสองร้อยสามสิบเหรอโลนึงอะนะคะเคยไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแพงขนาดนั้นละนะคะ ตามนั้นนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ สอยกันแบบว่าวันต่อวันนะคะ บางวันได้วันเว้นวันอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะคะ มันจะเป็นเนื้ออย่างนี้อะค่ะ มันจะไม่มีปัญหาเนื้อบางข้างใดข้างหนึ่ง เนื้อมันจะเสมอกันนะคะ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ค่อนข้างฉ่ำนะคะ อ่า โอเคนะ ไปละ เดี๋ยวไปไลฟ์สดกินกันดีกว่า หิวแล้ว ใช่ไหมคุณนิสารัตน์บอกว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งที่มันขึ้นไปถึงสองร้อยสามสิบใช่ แล้วมันออกแบบนอกฤดูนะคะ ก็ขอบคุณ ชาวลานสกานะคะ แล้วก็บานอ้วนก็สนับสนุนเกษตรกรนะคะ ที่อยู่ในอำเภอ ถ้าเกิดว่ามีเจ้าไหนที่มาดูอยู่แล้วเห็นบานอ้วนโดยบังเอิญอยากจะส่งมาให้เราช่วยจำหน่ายก็พอได้นะคะ เป็นมังคุดเขาถูกต้อง ใช่เลย มันจะมีมังคุดบ้านกับมังคุดเขา แต่ถ้าเป็นมังคุดเขาแพง นะคะ แพง อันนี้ของเราจะเป็นแบบ สวนตามบ้านนะคะ เดี๋ยวถ้ามีมังคุดเขาเดี๋ยวจะบอก แต่ก็จะแพงอีกหน่อยนึงอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ยังไงก็บอกเลยว่านะคะ ที่เอามาเสียบไม้ใช่ไหมเหรอเปล่าค่ะ อันนี้ขายมังคุดเป็นลูกห่ามๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าไปหรือระหว่างการขนส่ง
อันนั้นก็เรียกมังคุดครับ
เออ อันนั้นเรียกมังคุดคัดคนละอย่างเดี๋ยวบ้านอ้วนมาให้ความรู้วันหลังเดี๋ยวบ้านอ้วนเอามาให้ดู โอเคป้ามังคุดคัดเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปรู้สึกอยากบอกอยากภูมิใจนะคะ คือคนลานสกาเนี่ยนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะเลยคือผลไม้เขาจะแบบสดไม่เหมือนที่อื่นเลย แล้วก็ คือแบบ เยอะแล้วก็ดีคุณภาพสูง เพราะว่าอากาศดีมากๆ เอางี้ดีกว่ารู้จักคีรีวงกันไหมคีรีวงอากาศดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะโอโซนอันดับหนึ่งอ่ะนั่นแหละละแวกนั้นเลย นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาให้ดูก่อน เอาให้ดูว่า เอาให้ดูว่าเอ่อมังคุดคัดมันเป็นยังไงนะคะเผื่อใครจะแบบ อ่าภาพ ภาพดีเลย อันนี้นะคะ นี่คือมังคุดคัดนะคะ แม่ผัวทำให้กินหนึ่งอันแล้วบอกไปซื้อเองตะ ทำยาก นี่ค่ะ นี่คือรังคุดคัดนี่ ถ้าเกิดคนลานกาจะเรียกรังคุดหรือบ้านในปุดเรียกรังคุดนะคะ แต่คนทั่วไปก็เรียกมังคุดใช่ไหม นี่คือรังคุดคัด มังคุดคัดนะคะ หาซื้อกินที่วัดพระธาตุนะคะ หรือตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างตรงนี้เนี่ย อันนี้เราซื้อที่คีรีวงศ์ตรง ตรงนั้นเรียกว่าอะไรสะพานนั้นอะ ตรงน้องดิ่งอะ
พันของท่าดี
เออสะพานคลองท่าดีนะคะ ตรงนั้นนะคะ อันเนี้ยนะคะ ปัจจุบันก็หากินยากนะคะ โอเค ไปแล้ว นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ <laughs> บาบาร่า โอเค see you next video bye bye.